ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคิงผักกางมุ้งนะครับ ตัวคลิปนี้เราพามาดู SANY นะครับ SY หนึ่งสามห้า C นะครับ ก็กำลัง เคลียริ่ง นะครับ กำลัง เคลียริ่ง แปลงไม้ยางนะครับ หลังจากที่ ทำการล้มไปแล้วนะครับ ก็ต้องฟาดนะครับ ฟาดเป่านะครับ หรือภาษากลางเขาเรียกว่า เคลียริ่ง รถสีเฟรมยังอยู่ครบนะครับรถ สีเฟรมยังสวยนะครับ ยังรอเราอยู่ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็เป็นรถขุดจากใกล้ เป็นดินใหญ่นะครับ SANY หรือว่าไอ้หนุ่มตี จากแดนเป็นดินใหญ่ แม่ ฝนแรงมาได้สัก สี่ห้าวันนะครับก็ยังเปียกอยู่นะครับไม้ เพราะว่าแปลงนี้ ล้มตอน ช่วงฝนตกพอดีครับ ก็ จุด เป่านะครับติดยากนะครับ เพราะมันยังชื้นอยู่ครับ พอถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม อยู่กับเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C ปุ้งกีนี่สวยนะครับรุ่นนี้ ผมชอบปุ้งกีมากครับดีไซน์ได้สวยนะปุ้งกี SANY อ่าร้อยสามสิบนะครับ แม่ถือว่ารถใหม่ครับ สภาพ สีเฟรมยังอยู่ครับ สติกเกอร์อยู่ครับ ก็แปลงนี้นะครับก็ตอนล้มนะครับตอนล้มไม้ยางก็ ใช้ SANY นะครับใช้รถคันนี้แหละครับมาล้ม แล้วก็ใช้รถไถลากนะครับเพราะว่าทางหรือว่า ช่วงนั้นฝนตกพอดีนะครับ ล้มแล้วก็ ช่วยรถในช่วยรถในแปลงได้ด้วยนะครับ ก็ปกติเราไปตายแต่ ติด ปลายหัวคีบนะครับ แกบอกว่ามากวาดก่อนนะครับมากวาดอ่าแปลงไม้ก่อนนะครับ ปกติ ปกติก็ติดอาน ขุดโคกหนองนานะครับ อยู่แถวโซนกระบี่นะครับ แม่ไปพักเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องใส่เราต้องติดตามเลยนะครับโคกหนองนาโมเดล สามไร่ เห็นว่า ได้อยู่หลายลูกนะครับโซนกระบี่ แต่ก็ตอนนี้ก็แวบมาเคลียริ่งก่อนนะครับ เคลียริ่ง ถือว่าเร็วนะครับ SANY หนึ่งสามห้าสี่เนี่ย ผม เคยขึ้นไปคอนตูนแล้วนะครับขนาดริ่งไม่ไม่หมดนะครับ ริ่งแค่ครึ่งเดียวนะครับมันเร็วมากนะครับ SANY หรือว่าเราไม่คุ้นกับคอนโทนก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร สายอุดอีกแล้วครับ วันนี้เรามาเจอสายอุดนะครับ แหม ตกใจหมดเลยครับผมเมื่อกี้ กะจะเดินไปตรงนั้นพอดี นี่นะครับคอไม่ คอไม่ติดนะครับ คอไฟไม่ติดนะครับ มัน มันเปียกนะครับหรือว่ามันชื้นนะครับ ปกติก็ต้องใช้ยาง รถสิบล้อนะครับหรือว่ายางรถยนต์นะครับ ในการเผานะครับ โอ้โหสุดจัดครับสุดจัด SANY โอ้ ถือเป็นงานเคลียริ่งนะครับ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับ มันก็ไม่เหมือนกับไอ้รถแทรกเตอร์นะครับดีอะถูดีนะครับ ดูหน้าถูดีนี่ สบายๆนะครับงานแบบนี้ ถือว่า ดูครับดูครับเดี๋ยวแกจะโยนมาด้านนี้นะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ